มาครับมาดูงาน ตีตะข่ายนะครับ ครับตีตะข่ายโครงไก่นะครับตามหน้าเสานะครับ ยึดโครงสร้างนะครับ ยึดยึดเกาะโครงสร้างไว้นะครับ นี่นะครับ เราจะตีตะข่ายนะครับ ตามหน้าเสาครับยึดโครงสร้างไว้ครับ ก็หาดิ่งนะครับดิ่งระดับ ประตูนะครับ หน้าเสานะครับเราดิ่งไว้นะครับพรุ่งนี้จะจับเสียมนะครับ ตรงหน้าต่างนะครับเสร็จเรียบร้อยหมดแล้วนะครับ พรุ่งนี้จะจับเสียมนะครับ นี่นะครับ ตะข่ายตามมุม หน้าต่างนะครับ นี่นะครับ ตีตะข่ายตามมุมครับ ตามท่อไฟนะครับระบบไฟที่ช่างไฟวางไว้นะครับ นี่ครับ นี่จะเป็นดิ่งนะครับ ดิ่งหน้าเสานะครับ ดิ่งหน้าเสาครับนี่เป็นห้องครัวนะครับ ส่วนของครัวครับ ใกล้จะเสร็จแล้วนะครับเราจับเสียมพรุ่งนี้นะครับ นี่ก็ตีตะข่ายนะครับ ตีตะข่ายตามบล็อกไฟครับ ตามหน้าเสานะครับบล็อกไฟหน้าเสานะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็มอของผมแม่ก่อน ทางยางมาหาข่อยดิ เออยางมาทางหลังก่อนเลย นี่นะครับ นี่นะครับให้ดูงานตี ตีตะข่ายตามบล็อกไฟนะครับท่อไฟนะครับ นะครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับพรุ่งนี้ได้จับเสียมนะครับเสียม พี วี ซี สำเร็จนะครับ งาน จับเสียม พี วี ซี นะครับเดี๋ยวอัปเดตให้ดูใหม่นะครับ